พกอาวุธเข้าสถานีตำรวจ สองหนุ่มนักรักปืนถูกจับ สองหนุ่มผู้รักปืนถูกจับกุม หลังเดินเข้าไปในสถานีตำรวจมิชิแกนพร้อมอาวุธครบมือ ก่อนหน้านั้นในวันเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ได้เรียกเจมส์ เบเกอร์ วัย ยี่สิบสี่ ปี และแบรนดอน บรีแลนด์ วัย สี่สิบ ปี ให้หยุดรถ เนื่องจากพวกเขาสวมเสื้อเกราะและพรางหน้า เจมส์ได้โพสต์วิดีโอของเหตุการณ์ไปบน เฟซบุ๊ก แสดงให้เห็นภาพเจ้าหน้าที่กำลังซักถามพวกเขาอย่างสุภาพ
Anything wrong, you haven't broken any laws. That's we're, we're done with this.
Do you have any objection to me searching your car?
I absolutely do. You, you are not searching anything. Let me go on my way. Let me be free to go. Because we've done, we've broken no laws. You know this. This is a, an illegal detention at this point. You, you better get your shit straight,
Well, if,
because we're done.
if you wish to file a complaint,
Oh, I will file a complaint. Yeah, I'm gonna go. Like right as soon as we leave here. You, you understand?
I do. You're more than welcome. I'll give you
Am I free to go or not?
You're now free to go.
Good.
Wonderful day, all right?
Go fuck yourself.
เมื่อไม่พบอาวุธใดๆภายในรถ เจ้าหน้าที่ก็ได้ปล่อยพวกเขาไป ประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมา ทั้งสองได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจ กล่าวว่าการเรียกให้จอดก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องผิดกฎหมาย
So we're here
และ ต้องการที่จะทำเรื่องร้องเรียน
outside the Dearborn Police Station. We're going to go in and uh, file a complaint because we were illegally pulled over about an hour ago. Isn't that right, Brandon? That's one hundred percent accurate. We felt uh, a little afraid for our lives when we were pulled over, so we figured we better protect ourselves.
เจมส์ได้สตรีมสดเหตุการณ์ไปบน เฟซบุ๊ก แสดงให้เห็นภาพของเขาพร้อมอาวุธปืนไรเฟิล สวมหน้ากากสกีและเสื้อเกราะ เจมส์เผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ภายในสถานี ทั้งยังปฏิเสธที่จะทิ้งอาวุธหรือหมอบลงกับพื้น จอมป่วนทั้งสองถูกจับได้ในที่สุด เจ้าหน้าที่สามารถยึดปืนไรเฟิล เอ พี สิบสี่ บรรจุกระสุนปืนพกกล็อก
So we're here
พร้อมกระสุน จำนวนมาก
outside Dearborn Police Station.
ปืนไรเฟิล
We're going to go in and uh, file a complaint because we were illegally pulled over about an hour ago.
เออาร์สิบ ห้าและปืนไรเฟิล เอ เค สี่สิบเจ็ด
Isn't that right, Brandon?
ความแผลงด้วยการแต่งตัวเหมือนจะไปร่วมสงครามโลกครั้งที่สาม
We felt uh, a
ทำให้เจ้าหน้าที่และ
little afraid for our lives when we were pulled over, so
ผู้สนับสนุนการ พกพาอาวุธ ปืนได้
we figured we better protect ourselves.
ออกมาประณามการกระทำของชายสองรายนี้ โชคยังดีที่ผลสุดท้ายไม่ได้เลวร้ายไปกว่านี้